สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องเมื่อถึงคราวพิพากษา จากพระธรรมมัทธิวบทสิบสามข้อสี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ห้าสิบ
พระธรรมมัทธิวบทที่สิบสาม ข้อสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเล ติดปลารวมทุกชนิด เมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่ง นั่งเลือกเอาแต่ที่ดีใส่ตะกร้า แต่ที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสีย ในเวลาสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้น พวกทูตสวรรค์จะออกมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม แล้วจะทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโพลง ที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
คำอุปมาช่วงนี้เป็นคำอุปมาที่พระเยซูกำลังบอกว่า เมื่อโอกาสมาถึงให้รีบเร่ง อย่าปล่อยปละละเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนลากอวน พระเยซูมาบังเกิดเพื่อเราตายเพื่อเราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากความบาป การประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์การประกาศเรื่องแผ่นดินสวรรค์กับมนุษย์เป็นเรื่องสำคัญเป็นเหมือนการลากอวน ข่าวดีเรื่องแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้จะกำหนดไว้เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นของคนทั้งโลก ที่พระเยซูตรัสว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก การไถ่บาปเป็นของคนทั้งโลก การไถ่บาปไม่ใช่เพราะเป็นแค่คนกลุ่มใดและกลุ่มหนึ่ง และแต่ว่าการไถ่บาปนั้น นะ ขึ้นอยู่กับการสนองตอบของมนุษย์พระเยซูทำหน้าที่ในการไถ่บาปเรียบร้อยแล้ว และการไถ่บาปของพระองค์นั้นทำให้มนุษย์สามารถมีสิทธิ์เข้าในแผ่นดินสวรรค์ตั้งแต่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือสิ่งที่ พระเยซูกำชับและบอก ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ยุคแห่งพระคุณเนี่ยเราเรียกว่ายุคแห่งการลากอวน <coughs> นะฮะลากอวน นะพระเจ้าก็ทรงส่งอวนมาแล้วคือพระคริสต์ แล้วก็ลากมา ข่าวประเสริฐของพระองค์ ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของเจ้าโดยการประกาศพระคริสต์โดยการ ตายไถ่บาปของพระองค์เป็นข่าวดีมาก นะฮะแล้วก็ให้เวลากับเรา ในการที่เราตัดสินใจตอบสนองต่อข่าวดีอันนี้ ถ้าใครตอบสนองต่อข่าวดีนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อเขาแต่ถ้าคนที่ไม่ตอบสนอง นะฮะเมื่อถึงเวลามันก็จะหมดไป นะครับถ้าพูดง่ายๆว่าณเวลานี้พระเจ้าให้โอกาสกับคนทุกคนในโลกนี้ ในการเดินเข้าสู่สวรรค์ บนวิธีการที่พระเจ้าวางไว้ให้ ในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้คำว่ากำหนดไว้ให้คือว่าได้ทำให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะไถ่ก็ไถ่ให้แล้วหน้าที่เราว่าจะเดินออกมาไหม จะรับเอาสิ่งดีอันนี้ไหม นะไอการรับเอาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเลยล่ะนั่นก็หนุนใจพี่น้องนะครับท่านทั้งหลายที่กำลังแสวงหาแผ่นดินสวรรค์ แสวงหาการเข้าสวรรค์ และพระเยซูบอกว่าเราเป็นประตู นะฮะเราเป็นประตู ไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรานั่นพระเยซูประกาศนี้นั่นคือทางที่พระเยซูได้เปิดไว้ประตูนี้เปิดกว้างเลยและทุกคนสามารถเดินเข้าไปได้ นะฮะเดินเข้าไปได้เลยณเวลานี้ เราสามารถจะเดินเข้าสู่สวรรค์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่โดยการไถ่บาปของพระเยซู เวลา เวลานี้ยังมีมากพอ สำหรับเราแต่ก็น่าเสียดายที่เวลาเหล่านี้มันจะสิ้นสุดลง อาจจะเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไรก็ตามแต่เพราะพระเยซูตรัสว่าเราจะกลับมา ในเร็วๆนี้ นะฮะเมื่อพระเยซูกลับมานะครับโอกาสของเราก็น้อยลง เมื่ออวสานของโลกมาถึง ก็ถือเป็นการจบสิ้นกัน นะฮะและเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีการคัดเลือก พระเจ้าก็จะคัดเลือกแหละ คนที่รับการไถ่บาป ก็รอดพ้น คนที่ไม่รับการไถ่บาปก็ไม่รอดพ้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนั่นก็หนุนใจนะครับว่าในช่วงเวลานี้นะฮะทุกคนก็แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าแสวงหาสวรรค์ที่จะมาเป็นของตน แต่ขอย้ำว่าสวรรค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องรอตายและเข้าได้ เราสามารถเข้าเป็นสวรรค์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่ถือว่าเป็นเรื่องจริง นะครับหลายคนคิดว่าจะพบสวรรค์ก็ต่อเมื่อหลังจากตายไปแล้ว แต่เราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ยืนยันว่าเราสามารถเข้าสวรรค์ขนาดยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเราพบพระเจ้าขนาดที่ยังมีชีวิตอยู่เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และทำให้เรารู้ว่าสวรรค์ที่อยู่กับพระเจ้าเป็นแบบไหน จะใช้คำพูดอีกคำหนึ่งก็อาจจะดีขึ้นคือว่าคำว่าสวรรค์คือการได้อยู่กับพระเจ้า นะฮะพระคริสต์อยู่ด้วยโลกคล้ายสวรรค์ใช้คำพูดนี้ถ้าเราได้อยู่กับพระเยซูในโลกนี้เท่ากับเราได้เข้าสวรรค์แล้ว และเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราก็อยู่กับสวรรค์กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิรันดร์นั้นก็อยากหนุนใจนะครับท่านทั้งหลายนะฮะถ้าท่านกำลังแสวงหาสวรรค์อยู่และท่านยังไม่มั่นใจว่าได้พบหรือยังมาทางพระเยซู มาหาพระเยซูมาพบกับพระเยซูและท่านจะได้เข้าสวรรค์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และหลังจากนั้นท่านก็จะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจอนุนใจนะครับจะปล่อยเวลาผ่านพ้นไปเวลาก็มีสองเวลาหนึ่ง วันเวลาที่พระเยซูกลับมา นั่นถือว่าเป็นอันสิ้นสุด วันเวลาที่สองคือวันที่เราจากโลกนี้ไป นะฮะก็ขอยืนยันว่าการเข้าสวรรค์ต้องเข้าขณะที่ยังเป็นอยู่ จากโลกนี้ไปแล้วไม่มีสิทธิ์ในการเข้าสวรรค์ แต่คนที่เข้าสวรรค์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่จากโลกนี้ไปแล้วท่านจะอยู่กับสวรรค์กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์นั้นขอหนุนใจนะครับนี่คือสิ่งสำคัญพระเยซูพยายามบอกเรา นะฮะตอนนี้อวน ใหญ่มาถึงแล้วคือข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินสวรรค์ คือการไถ่บาปของพระคริสต์ ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะได้เป็นลูกของพระเจ้า ความหมายคือได้เข้าสวรรค์ นั่นคือสิ่งที่พระคริสต์ได้ประกาศกับเราจงมาหาพระองค์ เพราะพระองค์จะทำให้ชีวิตเราได้ครบบริบูรณ์ พระเยซูตรัสว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าทำลายเสียแต่พระองค์มาเพื่อทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์คืออยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจเราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอพระเจ้าอวยพรข้าหลายทุกคนในการจะพบกับพระเยซูขณะยังมีชีวิตอยู่เพื่อทั้งหลายจะได้เข้าสู่สวรรค์ในฐานะบุตรของพระเจ้าในความเชื่อพระเยซูในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าท่านได้รับสิทธิเข้าสวรรค์แล้ว
ข้อคิดประจำนี้นะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เพราะเราจะซื้อกลับมาไม่ได้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ